วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการติดตั้ง Application GoCheck NEXT ไว้บนหน้าจอหลักสำหรับระบบปฏิบัติการ Android และ iOS สำหรับระบบปฏิบัติการ Android ขั้นตอนแรก สแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชัน Line จากนั้นกดจุด 3 จุดที่มุมบนขวา เลือกเพิ่มลงในหน้าจอหลัก เปลี่ยนชื่อไอคอนเป็น GoCheck NEXT แล้วกดที่เพิ่ม เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้งไอคอน GoCheck NEXT บนหน้าจอหลักสำหรับระบบปฏิบัติการ Android แล้วค่ะ สำหรับระบบปฏิบัติการ iOS ขั้นตอนแรก สแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชัน Line จากนั้นกดปุ่มแชร์ที่ด้านล่าง เลือกเพิ่มไปยังหน้าจอ Home เปลี่ยนชื่อไอคอนเป็น GoCheck NEXT แล้วกดที่ Add เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้งไอคอน GoCheck NEXT บนหน้าจอหลักสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS แล้วค่ะ